นาฬิกาที่ช่วยให้เด็กดูนาฬิกาเป็นหรือว่าบอกเวลาได้เนี่ยที่ผมไปค้นๆมาก็มีดังนี้นะครับ อันแรกก็คือ Flik Flak โดย Swatch นะครับ อันนี้ก็มีดีไซน์ที่ก็จะคิดเลยนะครับ ก็คือว่าเข็มสั้นที่ใช้บอกเวลาชั่วโมงนะครับ ก็จะมีสีเดียวกับตัวเลขที่เป็นชั่วโมงนะครับ ส่วนเข็มยาวที่บอกเวลานาทีนะครับ ก็จะมีสีเดียวกับตัวเลขที่ใช้บอกเวลานาทีนะครับ เลขอย่างเช่นเลขห้านะครับ ก็เขียนว่า ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการบอกเวลาแบบนี้นะครับ เช่น เซเว่นโอไฟว์ นะครับ ก็เรียกว่าอ่านเวลาได้ตรงตามที่เข็มยาวชี้เลยนะครับ ที่ที่เลขหนึ่งก็อ่านว่า โอไฟว์ นี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น Flik Flak นะครับ แล้วก็ Swiss Made นะครับ ถัดไปนะครับยี่ห้อนี้ครับ ERTT นะครับ รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะตัวเลขเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบตัวเลขจะน่าถูกใจเลยนะครับ สังเกตว่า มีการอ่านแบบนี้นะครับ ก็คือว่าตัวเลขเนี่ยวิ่งขึ้นไปเรื่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยนะครับ ถึง สามสิบปุ๊บนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ ยี่สิบเก้า ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด นับถอยหลังไปนะครับ อันนี้เนี่ยครับเป็นลักษณะของการบอกเวลาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า เช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเข็มยาวเนี่ยครับชี้ที่เลข สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะอ่านว่า five to อะไรบางอย่าง เช่นอ่าอีกสัก ห้า นาที สี่โมงเย็นนะฮะแล้วก็อ่านว่า five to four นะครับนะก็เป็นลักษณะของการบอกเวลาอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้ to กับ past เข้ามาช่วยนะครับ ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลขห้านะก็อาจจะบอกว่าเป็น five past แล้วก็พูดถึงชั่วโมงอะไรบางอย่าง เช่น five past three คือว่า บ่ายสามโมงห้านาที อันนี้ก็เก๋ดีนะครับ ตัวเลขเยอะดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ quarter ด้วยนะครับเนี่ยนะครับหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่นี่เป็นต้นนะครับ ก็สำหรับ ยี่ห้อนี้นะครับ ERTT เนี่ยก็จะมีแบบแบบนี้ด้วยนะครับ ที่บอกเวลาเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะก็คือว่าบอกเป็นเลขธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้บอกเป็น to กับ past เหมือนเมื่อกี้นะครับ เรียกว่าเราเรียกว่าบอกเลขได้ละเอียดนะครับ เช่น ห้าสิบสอง นาทีนะเข็ม เข็มยาวก็ชี้ที่เลข ห้าสิบสอง นี่เป็นต้น แล้วก็จะมีเรื่องของชั่วโมงในหน่วยที่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับเช่นบ่ายบ่ายโมงก็เป็น สิบสาม นาฬิกาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับโรงเรียนที่ให้นักเรียนใช้นาฬิกาได้แต่ว่าต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้นะของ Casio นะครับ รุ่นนี้ก็บอก เวลาหน่วยชั่วโมงเนี่ยเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีนะครับ แล้วก็แต่รุ่นนี้ผมนิดนึงคือมันมีวันที่ด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนาฬิกาที่เป็นแบบเข็มที่มีวันที่นะครับ ก็ถัดไปนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าลงตัวมากคือรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีความเรียบร้อยนะสีดำนะครับ แล้วก็ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ เข็มสีขาวตัวเลขสีขาว แล้วก็นาทีก็เข็มสีฟ้าตัวเลขก็เป็นสีฟ้านะครับ อันนี้ก็นิดนึงนะครับก็คือว่าตัวเลขห้าเนี่ยถ้าเป็นศูนย์ห้าเนี่ยก็จะ perfect เลยนะครับ